บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้วิชาฟิกห์นะครับในวันเสาร์ที่ 19 เดือน 6 2564 นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของอัลวูดูอูหรือการอาบน้ำละหมาดนะครับ การอาบน้ำละหมาดตามหลักภาษาก็คือความสวยความงาม ตามหลักวิชาการฟิกห์ก็คือชื่อของการล้างอวัยวะต่างๆที่ถูกกำหนดอัลวูดูอูก็หมายถึงน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำละหมาดนะครับ ฟัรดูของการอาบน้ำละหมาดนั้นมีอยู่6ประการ 1 เนียดนะมีคำนำเนียดว่านาวายตุนบูดูอาฟัดดอนอาลัยยาลิลลาฮิตะอาลาข้าพเจ้าเนียดเมื่อน้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของหน้าว่าข้าพเจ้าตั้งใจอาบน้ำละหมาดซึ่งเป็นฟัดดูเหนือข้าพเจ้าเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา 2. ล้างหน้าให้ทั่วเขตหน้า 3. ล้างมือจนถึงข้อศอก 4. เช็ดศีรษะ 5. ล้างเท้าจนถึงตาตุ่ม 6 เรียงตามลำดับนะแล้วก็มีสุนัตในการอาบน้ำละหมาดมากมายนะครับเช่นกล่าวบิสมิลลาห์ก่อนทำการบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก่อนทำการ อาบน้ำละหมาดนะครับหันหน้าไปทางทิศกิบลัตทำข้างขวาก่อนข้างซ้ายนะครับเช็ด หู ทำให้เกินจากอวัยวะต่างๆที่ถูกกำหนดให้โดนน้ำในขณะอาบน้ำละหมาดสิ่งเหล่านี้เป็นสุนัตนะครับสุนัตแปลว่าทำได้บุญไม่ทำไม่เป็นไรหนึ่งจากสุนัต ของคาบที่แล้วก็คือการอ่านดูอาในการอาบน้ำละหมาดนะครับ ดูอาและอาบน้ำละหมาดนะครับถ้าจะจำได้คือในคลิปเก่าเนี่ยคุณครูเนี่ยให้ฟังคลิปของท่านอาจารย์อาลีเสือสมิงนะครับพูดถึง ความสำคัญของการอาบน้ำละหมาดที่ถูกละเลยนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนนะครับที่เรียนฟัดดูอีนเนี่ยเขาจะต้อง ทำอะไรครับเขาคงจะต้องมีการท่องดูอาอาบน้ำละหมาดอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรครับมันมีสอบ ของภาคฟัดดูอีนอยู่แต่ในการปฏิบัติจริงหลายคนมักจะ หลงลืม ละเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่เห็นความสำคัญ ในท่านอาจารย์ในคลิปที่ท่านอาจารย์บอกครับว่า คนที่เขาอาบน้ำละหมาดแล้วก็ขอดุอาหลังจากอาบน้ำละหมาดแบบอิสติกอมะห์ก็คือทำเป็นประจำเนี่ยคงทำเป็นประจำในวันกิยามัตประตูสวรรค์ทั้ง8บานจะเปิดให้กับเขานั่นหมายความว่าเขาได้เข้าสวรรค์แน่ๆเพราะว่าการอาบน้ำละหมาดเนี่ย นะการอาบดุอาหลังอาบน้ำละหมาดเนี่ย เป็นการขอใครครับขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการอาบน้ำละหมาดนั้นเป็นกุญแจหนึ่งที่จะนำไปสู่อิบาดัตอื่นที่ มากมายยิ่งกว่านะครับวันนี้มาทวนเรื่องการอาบน้ำละหมาดนะครับ ดูอาหลังอาบน้ำละหมาดนักเรียน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะจอันนีมินัตตาวาบีวะจอันนี มินัลมุตะฏอฮิรีน วะจอันนี มินอิบาดิกัสซอลิฮีนซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตักฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะดูอาหลังอาบน้ำละหมาดนะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราครับอันนั้นคือการทวน วันนี้ครับเราจะมาเรียนในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เสียน้ำละหมาดเวลานักเรียนอาบน้ำละหมาดมานะครับนะสมมติว่าเราอาบน้ำละหมาดถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ ใช้ได้แน่นอนมั่นใจ 100% ด้วยความปราณีต ก็มันจะมีเหตุที่ทำให้เราต้องเสียน้ำละหมาดหลายๆประการนะมีจำนวน5ประการที่ทำให้เราเสียน้ำละหมาดข้อหนึ่งครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากทวารหนัก หรือทวารเบาหมายความว่าเราไปอุจจาระไปปัสสาวะ ไปผายลมนะสิ่งเหล่านี้ครับถ้ามันออกมาหลังจากที่เรานั้น อาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้ว เราถือว่า น้ำละหมาดของเรานั้นหมดไปเนื่องจากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากทวารหนัก ทวารเบาอันที่สองครับ หลับโดยก้นไม่แนบพื้นไม่แนบนิบกับพื้นหมายถึงบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเขามีน้ำละหมาดเขารักษาน้ำละหมาดเช่น เขามีน้ำละหมาดขณะที่เขาไป ยะติกาฟมัสยิดนะอาบน้ำละหมาดไว้ก็จะอ่านกุรอานแล้วก็นั่งยะติกาฟอยู่ในมัสยิดขณะที่นั่งอยู่ครับ เขาหลับ ถ้าเขาหลับโดยก้นไม่แนบชิดกับพื้น ยกเว้นนะเว้น นั่งในท่าขัดสมาธิ ไม่เป็นไรถ้าเขาหลับท่านอน ตะแคง นะเขาถือว่าเสียน้ำละหมาดแต่ในความเป็นจริง ถ้าเราหลับครับเราฟื้นเราตื่นขึ้นมาเราก็น่าจะต้องอาบน้ำละหมาดใหม่นะครับ3ครับเสียสติสลบเป็นลม หรือเป็นบ้านะอันนี้ถ้าเกิดปกติเราสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ เป็นลมนะเป็นลมเพราะว่าร้อนอะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดมีน้ำละหมาดอยู่แล้วเป็นลมก็ถือว่าการละหมาดนั้น เสียหรือใช้ไม่ได้หมดไป อันต่อไปครับ กระทบกันระหว่างชายหญิง ด้วยผิวหนังโดยไม่มีของกั้นฟังดีๆก่อนนะแล้วเขาใส่เสื้ออยู่ผู้ชายกับผู้หญิงให้ใส่เสื้อมือโดนกันโดยมีเสื้อกั้นอยู่ไม่เสียน้ำละหมาดแต่ถ้าเกิด ไม่มีของกั้นครับผิวหนังต่อผิวหนังโดนกันนะเสีย น้ำละหมาดซึ่งมีเงื่อนไขว่านะชายหญิงนั้นสามารถแต่งงานกันได้ และมีความรู้สึกทางเพศแล้วทั้งคู่แปลว่า ไม่ใช่พี่น้องกัน และ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะและสองคนเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกัน เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่ใช่พี่น้องกัน มี เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วโดนกันโดยผิวหนังกระทบกันโดยไม่มีของกั้นเราถือว่าเสียน้ำละหมาดนะผู้ที่ไม่สามารถแต่งกับเราได้เราเรียกว่ามะฮรอมนะมะฮรอมแปลว่า ผู้ที่ไม่สามารถแต่งงานกับเราได้นะครับ สำหรับผู้หญิงมะฮรอมของเธอได้แก่ ปู และที่สูงขึ้นไปเช่นกีหยางพวกนี้ครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พ่อของเธอลุงของเธอ อาของเธอหรือว่าผู้ชาย ไอจู ผู้ชาย พี่ชายน้องชาย หลานชาย ที่ต่ำลงไปครับเช่นเหลนลูกของหลานชายครับเหลนนะ คนเหล่านี้ถ้าโดนกับเรา ไม่ถือว่าเสียน้ำละหมาดเพราะเขาเป็นมะฮรอมกับเราแต่งงานกับเราไม่ได้สำหรับผู้ชายครับมะฮรอมของเธอได้แก่ ย่ายายพวกนี้ครับหรือที่สูงขึ้นไปเราโดนกับโต๊ะตัวเองนะโต๊ะกอดเราครับเราหอมแก้มโต๊ะขณะที่เรามีน้ำละหมาดไม่เสียน้ำละหมาดแม่ของเราป้าของเราน้าของเรา นะว่าผู้หญิงไอจูผู้หญิงพี่สาวน้องสาวหลานสาวต่ำลงไปครับลูกของหลานสาวที่เป็นผู้หญิงโดนเราก็ไม่เสียน้ำละหมาดทีนี้คนที่เสียน้ำละหมาดกับเราครับก็คือคนที่คือบางทีบ้านเราเนี่ย นะ เรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นพี่น้องแต่จริงๆพี่น้องนี้ครับแต่งงานกันได้เขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องกระทบกันเสียน้องละหมาดลูกพี่ลูกน้องหมายถึงใครครับสมัยว่าลูกของป้าเราลูกของน้าเรา ลูกของอาเราลูกของลุงเราลูกของวะเราลูกของจูเราคนเหล่านี้เนี่ยเป็นพี่น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราครับโดนกับเราถือว่าเสียน้ำละหมาดนะครับ5ข้อสุดท้ายครับกระทบทวารหนักทวารเบาของตนเอง หรือของคนอื่นด้วยฝ่ามือ โดยไม่มีของกั้นนะ เช่นนักเรียนเนี่ยมีน้องชายผู้หญิงมีน้องเป็นพี่สาวมีน้องชายครับน้องชายเนี่ยเราจะต้องไปล้างก้นให้น้องเนี่ยครับมือเราเนี่ยโดนก้นของน้องขณะที่เรามีน้ำละหมาดการน้ำละหมาดของเราในวันนั้นขณะนั้นก็ถือว่าหมดน้ำละหมาดเนื่องจากกระทบทวารหนักของคนอื่นด้วยฝ่ามือนะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราเรียนไปก็เรื่องของ สิ่งที่ทำให้เสียน้ำละหมาด5ประการนะครับหวังว่านักเรียนจะจดและจำมันได้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ